ครับ มีมาลองผานครับ ผาน 6 แปลงกันผาน 5 ไถเลย ใส่ข้อต่อผานครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ผู้เฒ่าครับ <laughs> ใจเย็นครับ แต่เก่ามันเป็นผาน 24 นิ้ว 6 ใบครับ บัดนี้เลยเปลี่ยนให้มันเหลือห้าใบครับ บ่ได้เปลี่ยนป่องมันครับ เปลี่ยนใส่ข้อต่อ ข้อต่อป่องผาน เขาเอิ้นแหวนรองป่องผาน ตัวนี้สิประหยัดก็ซื้อป่องใหม่ครับ ป่องใหม่ 700 ครับ อันนี้แหวนรองผานตัวละ 450 บาทครับ ประหยัดกว่ากันก็หลายร้อยอยู่ครับ 600-700 800 อยู่นะครับ ห่างกัน 1,000 ครับ ถ้าเป็นผาน 5 มันสิใส่ป่องสี่โตครับ โตหนึ่งก็ 700 ครับ ถามอยู่ร้านขายอะไหล่รถไถ 7 4 28 ครับ 2,800 อันนี้เขาเปลี่ยนเฉพาะแหวนครับ สี่โต ตัวละ 450 บาทครับ ซื้อแหวนไปหมด 1,800 ครับ ประหยัดเงินได้อีก 1,000 ครับ โดยที่เราใส่ป่องเก่าครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L4508DI นะครับ รุ่นเก่าแล้วครับ คนขับก็เก่าครับ <laughs> ไปเรื่อยๆ บ่ฟ้าวครับ มื้อละ 6-7 ไร่นะครับ เก่า